ตายหมู่หนึ่งจะมาตัดผมครับ เชิญเลยครับ เชิญขึ้นเก้าอี้เลยครับ
อืมก็ตัด
นั่งเลยครับ นี่แหละครับ ลูกแม่ตายชื่ออะไรครับ
ชื่อเอค่ะ
ชื่อเอจะมาตัดผมเอาทรงเหมือนเดิมฟาร่านี่เนาะ หรือจะเอาทรงสั้นขนาดไหน
ตัดเราซอยเลยไหม
ตัดแล้วซอยได้ครับ ดูกล้องหน่อยพูดฝากคนดูด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชาวเน็ตครับ นี่เขาจะมาตัดผม เดี๋ยวผมขอเปิดพัดลมก่อน เติ้ลมึงมาถ่ายให้กูด้วยวะ เติ้ล
ถ่ายอะไรอีก
กูยิทัดให้ มาถ่ายให้มันนานๆหน่อย ถ่ายตั้ง มา
เนี่ยก็ได้
ไหนแบบไหน
ทำแบบนี้เลยนะ อันเนี้ย
ได้ทำได้มา
เอาทรงนี้ไป
ครับ เติ้ลมาถ่ายเติ้ลจะคุมพระ ฮะ ขอแล้วเขาไม่ว่าหรอก มา มันถ่ายให้ช่างอ้อนด้วย เพราะว่าช่างอ้อนเป็นคนดัง จาก YouTube เอ่อตำบลดงใหญ่อยู่อำเภอพิมาย เขาจะมาตัดทรงเป็นทรงบ๊อบ บ๊อบทุยประมาณหนึ่งหัวไหล่เนาะ
โอ้ยเนาะ
ประมาณครึ่งหัวไหล่เอาจับไปอย่างงี้มายืนไกลๆนี่
เอาอีกแกเอา
เออนี่ขนาดนี้แหละ
เอายืนอยู่นี่
เดินมาไกลๆให้ได้จักสิบนาทีกว่าสิบห้านาที
โอ้ย
เห็นสิบนาทีไปไหนนะ
ได้สิบนาทีก็ได้เอา นั่งเฉยๆครับ แล้วช่างอ้อนก็คลุมผ้าโดยใช้โดยใช้ผ้าคลุมของต้าบาร์เบอร์นั่นแหวนอาจารย์หลุดไปนะ
ผมเก็บให้ไหม
เดี๋ยวไม่ต้องดอกไว้นั่นแหละ แหวนมั่นสวมก่อนดวงใจจำนำเมื่อไหร่เราจะซื้อให้ใหม่แหวนเพชรเนาะ อ่านี่เขาตัดอย่างนี้นะครับ การแบ่งผม ดูช่างอ้อน เขาจะตัดทรงประมาณครึ่งเป็นบ๊อบขนาดนี้เนาะ เป็นบ๊อบแต่ว่าเป็นบ๊อบลากไซนิดๆดูช่างอ้อนจะใช้วิธีตัดโดย ใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์สี่ ครับมาใกล้เลยครับเติ้ลให้เห็นชัดเลย เขาจะตัดเป็นบ๊อบครึ่งไหล่เนี่ยดูนะวิธีตัดให้นั่งตรงๆนะครับ นั่งขนาดนี้เอาประมาณใต้คาง ดูวิธีตัดของช่างอ้อนนะครับ ใช้ปัตเตอร์เลียนตัวแรงๆแบบนี้เลย นี่เขาเรียกว่าบ๊อบบ๊อบบ๊อบ บ๊อบประมาณปลายคางที่เห็นในภาพเมื่อกี้นี้ เพราะมันเข้าหน้าร้อน หวีผมลงมาประมาณไหล่ ด้านหลังก็ยาวนิดๆเนาะ นั่นเขาจะจำได้ ช่างอ้อนตัดง่ายๆนิดเดียว วิธีตัดผมนะครับดูด้านหลัง ด้านหลังเขาจะเอาไว้ยาวประมาณนี้เป็นรูปเป็นรูปคล้ายๆตัวยู ใช้หวีใหญ่ลากลงมาแล้วก็ ทำอย่างนี้ เป็นวิธีการตัดผมหน้าร้อนเขาเรียกทรงบ๊อบรับลมร้อน ชื่อทรงนะครับบ๊อบรับลมร้อน ดึงห่างจากไหล่มาขนาดนี้ นี่ให้อยู่เราเราไหลเรากะไหลนี่เป็นแบบ นะครับ ด้านหลังก็เอาประมาณเก้าอี้เราเนี่ยเป็นแบบ แล้วก็เอียงให้ดูชัดๆฝั่งนี้ก็เอาไหล่นี่เป็นแบบ เราเอามือวางตรงไหล่นี่แหละ โดยใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์สี่ สวมอย่างนี้ ด้านหลังนี่ครับ เขาก็จะเอาไว้ขนาดประมาณประมาณบ๊อบมาเป็นรูปโค้งตัวยูมาอย่างนี้ ต้องใช้ปัตเตอร์เลียนตัวแรงๆหน่อยตัวนี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
คมอยู่นะอาจารย์
ผมอยู่แต่ผมขนามากเลยของคนนี้ เราก็ดูตรงนี้ตรงหัวไหล่นี่เป็นแบบนะครับ อย่างนี้ นี่ดูตรงหัวไหล่นี่เป็นแบบ ตรงนี้ก็หลังปลายคาง นิดๆ ซึ่งการตัดผมทรงนี้มันจะไม่ต้องไปแบ่งถ้าเราแบ่งแล้วมันจะทำให้เรา เรากะส่วนผมที่เปียกน้ำแล้วมันจะผมเปียกน้ำจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับที่ผมทำอย่างนี้ก็เพราะว่าช่างอ้อนไม่ชอบชอบใช้น้ำ ถ้าใช้น้ำแล้วผมมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ครับ อย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าบ๊อบรากไทรรับลมร้อน จับผมดึงขึ้นมาแล้วก็เอาฟันนี่ทำอย่างนี้มันก็เหมือนกับเราเอาหวีจับ เรากำอย่างนี้แล้วเราก็เอาเอาฟันหวีปัตเตอร์เลียนเนี่ยไปรองอย่างนี้ แล้วก็กะให้ได้เป็นรูปตัวยูจากไหล่ขวามาไหล่ซ้าย วิธีการกะก็อย่างนั้นเองแหละครับเนี่ย เส้นไหนยาวเราก็ทำอย่างนี้ นี่ เราก็ดูฝั่งนี้ ดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเกาะมันเกาะ ขอโทษนะครับ ให้ดูหน้าคักๆเลย
เอาอีกแก
ให้ดูดูหน้าเขาด้วยเอาเงยหน้าขึ้นนิดนึงจะได้ดูว่านี่เราจะดูฝั่งนี้กับฝั่งนี้ให้เท่ากันนะครับเนี่ยเหมือนในภาพถ้าแต่เราเราจับดูอย่างนี้ฝั่งไหนไม่เท่ากันเราก็จะรู้เลยนะครับฝั่งนี้มันยาวไปแล้วก็นี่
เขินหมดแล้วนั่นนะ
แล้วก็จับดูอย่างนี้ระหว่างสองข้างเนี่ยกำกำดูอย่างนี้แหละครับผมมันแห้งมันกะง่าย
เขาเขินกล่องหมดแล้วอาจารย์
ไม่เขินเขาไม่เขินคนนี้เขารู้เขายังไม่เคยมีแฟนมาก่อน
เอาอีกแล้วโปรโมทพ่อแม่
ครับที่มีไอ้ที่มีแล้วก็แล้วกันไปเราไม่สนแต่ตอนนี้เขาจะหาใหม่เขาก็คิดอยู่กำลังคิดอยู่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เอาอีกแก
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองครับคิดจะเอาใหม่อยู่เนาะ คิดอยู่เนาะ
โปรโมทพ่อเลยอาจารย์
อ่าถ้ามันถึงสิบนาทีแล้วก็พอนะเติ้ลนะ
ยังเลยครับ
เออยังไม่พอก็ดูต่อนี่ดูตรงนี้เราเอาโหนกแก้มนะครับนี่ เราดูอย่างนี้วิธีดู หนึ่งเราจับมา ประมาณปลายคางนี่อย่างนี้ถ้ามันเท่ากันแล้วก็จับหัวตั้งเก้าสิบองศาเหลือนั้นเราก็ใช้หวีสร้างแบบหรือเป็นหวีอะไรก็ได้นี่ เราดูเลยนะครับ เราจะจับอย่างนี้ปึ๊บมาดึงมาหาปลายคาง จับอย่างนี้ดึงมาหาปลายคางจับอย่างนี้ ดึงมาหาปลายคางถ้าด้านบนนะ แล้วก็
อาจารย์ต้องให้ค่าขนมน้องเขาแล้วมั้งนี่
ไม่ไม่ไม่ต้องหรอกครับ
<laughs> อุตส่าห์เป็นแบบให้เนาะ
น้องเขา น้องเขายี่สิบสองปีแฟนยังไม่มีเบอร์โทรบอกได้ไหมครับ บอกเบอร์โทรได้ไหม ไม่กล้าบอกเนาะถ้าใครเป็นแฟนตัวจริงก็ขอโทษด้วยนะครับ
เอาอีกเลย
ผมผมมีบังอาจขน้อยผิดขน้อยสมควรตายนี่
เอาอีกเลย
เราก็ยกขึ้นเก้าสิบอย่างนี้นะครับเนี่ย
ต้องให้ค่าขนมแล้วก็แล้วอย่างนี้
ให้ให้เงยขึ้นนิดนึงเออ
ให้ค่าขนมด้วย
พอพอเราได้เก้าสิบนี่เราวัดจากนี้นะครับ ความยาวประมาณห้านิ้วแปดนิ้วอะไรก็แล้วแต่เราแล้วเราก็จับตัวนี้มา นี่ ดูนะครับ พอเราได้ guideline ตัวนี้เขาเรียก guideline พอเราได้ guideline ตรงนี้แล้วเราก็จับมารวบนี้ ตัดนี้รวบนี้ตัดนี้รวบนี้ตัดนี้แล้วมาดูฝั่งนี้
อ๋อ
ปึ๊บถ้าครบสิบนาทีแล้วก็ดูนะครับเนี่ย ตัด guideline ตรงนี้เป็น guideline เราก็ดึงลงมาปึ๊บ ปึ๊บนี่ปึ๊บนี่ครับดูแล้วครับผมตัดประมาณขนาดนี้แล้วครับดูในทรงในแบบในรูปเดี๋ยวผมจะแต่งอีกทีหนึ่งครับเสร็จแล้วครับ สวัสดีครับชาวเน็ตครับกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะครับทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นนักรบแบบคล้ายๆ